เอาละค่ะ คืนนั้นหลังงานเลี้ยงเลิกนี่ บรรยากาศมันค่อนข้างจะประหลาดประหลาดนะคะ ฝนก็ตก อากาศก็อึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเลย
ใช่ครับ เป็นคืนที่แบบอารมณ์ของตัวละครหลักอย่างหนิงซีเนี่ยพลุ่งพล่านมากจริง
เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวในช่วงนี้กันนะคะ โดยเฉพาะโมเมนต์สำคัญของหนิงซีเลย ที่ต้องมาเจอทั้งรักเก่าอย่างซูเหยียน แล้วก็คนปัจจุบันที่เหมือนจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างลู่ถิงเซียว
ๆ ครับ เริ่มตั้งแต่ฉากแรก ๆ เลย ที่หนิงซีพยายามจะหลบมุม พิงกำแพงอยู่เงียบๆ แต่ก็ดันโชคไม่ดี ต้องมาเห็นภาพบาดใจพอดี
ภาพที่ว่านี่ก็คือหนิงเสือลั่วกำลังแสดงความรักหวานชื่นกับซูเหยียน ซึ่งก็คือแฟนเก่าของหนิงซีเอง
ใช่ครับ แล้วที่ร้ายกว่านั้นคือ หนิงเสือลั่วนี่เหมือนจงใจเลยนะ เดินตรงเข้ามาหาหนิงซีเลย แบบว่าอวดซูเหยียนที่อยู่ข้าง
เหมือนโชว์ของรักของหวงเลยเนาะ แถมยังเสนอหน้าว่าจะไปส่งบ้านอีก เหมือนตอกย้ำเลยว่าฉันแย่งมาได้แล้วนะ อะไรแบบนี้
หันมาเห็นหนิงซีก็ดู ประหลาดใจนะ
ตาเบิกกว้างเลย เหมือนเพิ่งจะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย หนิงซีเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่เด็กสาวคนเดิม แต่เป็นหญิงสาวที่แบบสวยสะดุดตามมาก
ข้างในใจหนิงซีตอนนั้น บรรยายไว้ว่าเหมือน มีสัตว์ร้ายกำลังคำรามเลยนะครับ แบบความรู้สึกอยากจะเข้าไปกระชากหน้ากากสองคนนั้นออกมามันรุนแรงมาก
แต่เธอก็ยังคุมสติได้อยู่นะคะ เลือกที่จะเดินเลี่ยงไปทางห้องน้ำก่อน ก่อนที่ตัวเองจะแบบระเบิดออกมา
ครับ ขณะที่หนิงซีกำลังไปสงบสติอารมณ์ข้างบนเนี่ย ข้างล่างโรงแรมพวกนักแสดงคนอื่นๆก็กำลัง ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
อ๋อ กับรถมาซาราตี้ของซูเหยียนใช่ไหมคะ ที่ว่าราคาเป็นร้อยล้านน่ะ
ใช่ครับ แล้วก็พูดกันว่า โห ซูเหยียนกับหนิงเสียลั่วนี่เหมาะสมกันจังเลยเหมือนกิ่งทองใบหยก
แต่แล้วซีนก็เปลี่ยนเลย
ใช่ครับ อยู่ๆ ก็มีเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกว่า ดังกระหึ่มกว่าเข้ามา รถสปอร์ตบูก a ตี้เวรอนซูเปอร์สปอร์ตสีขาวเงินที่ราคาแบบ โห ทะลุพันล้านหยวน
แพงกว่าเยอะมาก
แพงกว่าเยอะเลยครับ แล่นเข้ามาจอดเทียบ แล้วคนที่ลงมาจากรถก็คือ ลู่ถิงเซียว
โอ้โห เสียงฮือฮาดังลั่นเลยสิคะทีนี้
แน่นอนครับ ทุกคนแบบอึ้งไปเลย ประมาณว่าเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งตัวจริงมาแล้วอะไรแบบนั้น
แล้วลู่ถิงเซียวมาทำไมคะ มาหานางเอกของเรา
ใช่ครับ เขามาตามหาหนิงซี เดินหาอยู่พักหนึ่งแต่ไม่เจอ จนกระทั่งได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือดังแว่วๆมาจากห้องน้ำหญิง
เอ้า แล้วทีนี้ทำไงล่ะคะ จะเข้าไปดีไหมเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิครับ สถานการณ์มันก็จะกระอักกระอ่วนหน่อยๆ แต่สุดท้ายคือ เขาก็ต้องเข้าไป เพราะเป็นห่วงหนิงซี
แล้วพอเข้าไปเจอ
ก็เจอหนิงซีนั่งอยู่กับพื้นเลยครับ เมา เมาหนักมาก หมดสภาพเลย
แต่ขนาดเมาขนาดนั้นสัญชาตญาณยังทำงานนะคะ ได้ยินว่ายังขอดูบัตรประชาชนลู่ถิงเซียวอีก
ใช่ครับ <laughs> เหมือนยังระแวงอยู่ ขอดูบัตรยืนยันตัวตน แถมยังชี้หน้าว่าเขาเป็นจอมมารร้ายอีกต่างหาก
น่ารักปนน่าหยิกนะคะเนี่ย แล้วเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ ตอนที่มีคนอื่น
ครับ พีคมาก ตอนที่เย่หลิงลง นักเขียนบทมาตามหาหนิงซีแถวๆนั้นพอดี ลู่ถิงเซียวก็เลยต้องรีบคว้าตัวหนิงซีเข้าไปซ่อนในห้องน้ำห้องเล็ก ๆ ด้วยกัน
โอ้โห จังหวะซิทคอมมาก และหนิงซีก็ยังเมาอยู่ด้วย
เมาแอเลยครับ แล้วก็คงดิ้นรนจนเผลอไปกัดมือลู่ถิงเซียวเข้าเต็มๆ
อ้าว แล้วทีนี้
ลู่ถิงเซียวก็คงตกใจ บวกกับอยากให้หนิงซีเงียบๆ เลยเผลอพูดเสียงเข้มๆออกไป ประมาณว่า ใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันให้ อะไรทำนองนั้น
ซึ่งคนข้างนอกได้ยินก็ต้องเข้าใจผิดสิคะ
ใช่เลยครับ เย่หลิงหลงได้ยินเสียงกับสถานการณ์แบบนั้น ก็คิดว่ามีคนกำลังทำเรื่องอย่างว่ากันอยู่ เลยรีบเผ่นหนีไปเลย
โธ่เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ครับผม พอเย่หลิงหลงไปแล้วเนี่ย หนิงซีที่อยู่ในอ้อมกอดลู่ถิงเซียว ก็เริ่มสงบลง แต่ก็เริ่มพร่ำเพรื่อตามประสาคนเมา
เพลอว่าอะไรคะ
ก็บ่นๆว่าอยากจะหาขาใหญ่เกาะนะครับ หมายถึงหาคนมีอิทธิพลมาช่วยหนุนในวงการบันเทิง
อ๋อ แล้วลู่ถิงเซียวว่าไงคะ
เขาก็กวนๆนะครับ ยื่นขาตัวเองไปให้ แล้วบอก นี่ไง ขาใหญ่ หนิงซีก็ปัดบอก ไม่ใหญ่พอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แถมมือไม้ก็ป่ายไปทั่วจนไปโดนจุดสำคัญตรงเป้ากางเกงเขา แล้วก็บ่นว่าน่ารำคาญ แทงมืออีกต่างหาก
โอ้ย ลู่ถิงเซียวคงแบบ ไปไม่เป็นเลยสิคะ เจอแบบนี้
น่าจะประมาณนั้นเลยครับ และจังหวะนั้นเอง ลู่จิงหลี น้องชายตัวดีของลู่ถิงเซียวก็โผล่มาพอดีเลย
มาทำไมคะ มาเมาส์มอยเหรอ
กะจะมาเมาส์นั่นแหละครับ แต่กลายเป็นว่ามาให้ข้อมูลสำคัญแทน เขาเล่าว่าเห็นหนิงซีเผชิญหน้ากับสู้เหยียนก่อนหน้านี้
อืม แล้วไงต่อคะ
แค่นั้นแหละครับ สีหน้าลู่ถิงเซียวที่นิ่ง ๆ มาตลอดนี่คือดำมืดลงทันทีเลย ชัดเจนมากว่าไม่พอใจ
หึงละสิ
อาการมันฟ้องครับ แล้วลู่ถิงหลีก็ยังเสนอไอเดียอีกนะ ว่าจะดึงหนิงซีเข้าสังกัด Golden Age ของตัวเอง แต่ลู่ถิงเซียวก็ตอบนิ่ง ๆ ไปว่ายังไม่ถึงเวลา
เก็บอาการเก่งจริง ๆ นะคะคนนี้ แต่เรื่องวุ่นๆมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหม
ยังครับ ยังมีฉากไฮไลท์อีก พอออกมาข้างนอกโรงแรม หนิงซีที่ยังเมาเมาๆอยู่ พอเห็นรถบุกาตี้สีขาวเงินคันงามเท่านั้นแหละ
ตาวาวเลย
ใช่เลยครับ ตาวาวเป็นประกายวิ่งเข้าไปกอดรถแน่นเลย เรียกรถว่าเสี่ยวไปที่แปลว่าเจ้าขาวน้อยนะครับ
แล้วไงต่อคะ กอดเฉย
ไม่ใช่แค่นั้นสิครับ ประกาศเสียงดังเลยว่า ที่รัก ฉันอยากแต่งงานกับเธอ
ๆ บอกรักรถเนี่ยนะ
ใช่ครับ บอกรักรถ ลู่จิ่งเซียวที่ยืนอยู่ตรงนั้นนี่คือหน้าหงิกเลยหงุดหงิดแบบเห็นได้ชัด ไม่รู้หึงรถหรือหึงหนิงซีกันแน่
แล้วเสี่ยวเป่าล่ะคะ ที่ปกติโดนเรียกว่าที่รัก
เสี่ยวเป่าก็ยืนหน้าเศร้าอยู่ข้างๆครับ โดนแย่งชื่อเล่นไปให้รถซะแล้ว
โธ่ น่าสงสาร แล้วมีฉากบู๊ด้วยเหรอคะ
มีนิดหน่อยครับ ตอนลู่จิงหลีพยายามจะเข้าไปในรถ จะเอารถไป หนิงซีก็โกรธมาก ใช้ท่าทุ่มยูโดเหวี่ยงลู่จิงหลีกระเด็นไปเลย
โห แรงเยอะนะเนี่ย
ครับ แล้วก็ตะโกนลั่นว่าใครกล้าแตะต้องเสี่ยวไปของฉัน แล้วก็มุดเข้าไปในรถ กอดพวงมาลัยไว้แน่นไม่ยอมให้ใครแตะเลย
สรุปคืนนั้นจบลงยังไงคะเนี่ย
สุดท้ายลู่ถิงเซียวเลยต้องไล่คนอื่นๆ ให้กลับไปก่อน เหลือแค่เขากับหนิงซีที่เมาหลับคาพวงมาลัยรถสปอร์ตคันหรูของเขานั่นแหละครับ ปิดฉากคืนวุ่นๆไปแบบ ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึง
เป็นภาพที่ก็น่าสนใจดีนะคะ คนที่คุมทุกอย่างได้อย่างลู่ถิงเซียว ต้องมาเจอกับคนที่คุมตัวเองไม่ได้เลยอย่างนิงซี แถมยังมาหลงรักรถเขาอีก
ใช่ครับ มันก็เป็นฉากที่น่าจดจำฉากหนึ่งเลยนะ
แล้วจากเหตุการณ์ทั้งหมดในคืนนี้ มันทิ้งอะไรให้เราคิดต่อบ้างคะ
ก็น่าคิดนะครับว่า การที่หนิงซีได้กลับมาเจออดีตอย่างซูเหยียน แล้วก็ได้มาใกล้ชิดกับปัจจุบันที่ซับซ้อนอย่างลู่ถิงเซียวในคืนเดียวกันเนี่ย มันจะส่งผลต่อทางเดินของเธอในอนาคตยังไงต่อไป
แล้วสิ่งที่เธอแสดงออกมาตอนเมา ตอนที่ไม่มีสติคอยควบคุมล่ะคะ
นั่นก็น่าสนใจครับ ว่ามันคือตัวตนจริง ๆ ความปรารถนาลึกๆ หรือเป็นแค่กลไกป้องกันตัวเองบางอย่างที่ซ่อนอยู่กันแน่ มันทำให้เรื่องราวของหนิงซียิ่งน่าติดตามขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ